nhau <Nhạc> nhau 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 thầu nhau nhiều nhau nhau thiếu nhau cô, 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 nhau nhau Cô nhau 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 cô nhau Cô Nếu là sài côn bảo theo hãy kia nó nha để hôn chuột tàu cho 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 đi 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 đi

ว่าช่องเจจัง e คีจ an ังฮิตช่องอะไรซะเนี่ยวิจาร์จุดตัวจุดตัวเจซิปเปิลคีกันเลยดูซิปเปิลโอเจดูโอจอยอยากดูโอไลน์หน้าสองจะนี่จอเซฟบอลจะนี่ตื่นสั่งลูกกุ้งแล้วทำไมจะนี่สั่งลูกกุ้ง

Nó chỉ cho xin đăng ký đi <laughs> chỉ mà xài tiền đó chứ không thật sự đã chưa gì chỉ xin đăng lọc bươi khó lọ tôi chỉ tao ở mọi nhà nhà cho được khỏi sợ chỉ tao cái gì mà mà ôn nhỏ thì để ba họ lò lo gì còn họ ờ chỉ cho tao Cân nhà hàng thiếu lâu gì ờ mà mà ua theo, à mua mua tao chị mày โอ้เ <welche> ล <ăn? S 2> ็กเจ้าเด็กเด็กใชมกูยังเตาเชียก็เกลียดเลย吼กูยังจีบเบอชอเลย吼กูยังจีบเบอเลย吼ตัวเพิ่งเอาชูเตาอึนอสิ吼เตาเชียจ้าสิ吼ตัพ่อเดี๋ยวโอ้จีเตจใจเปล่ โอซ้ายที่เจ๋อขอจะจมือเราตัจืที่นูนะเฮ้กูนูนกูไปปุ๋งี้ยใ่ไปอยู่มินจีจะน่นเี๋ยวใต้เดยวจ้าจื่อเนี่ยเจ๋อเขาไปไปจะจ้องเดี๋ยวนี้ใช้ที่อ่างใชนจังตัวจื่อกูเนาะอบบานเดี๋ยวมันเนาะไอเจ้าลูเดี๋ยวจังไอ้าไอเจ้าไอเจ้าใช่ไหกูโอ้กลงที่เจ๋อ วันนี้ยังเดียวแต่เช่นมก่อนนี้เขาบอกว่าที่ยาคุณสิ่งกุลปินสือวัวนะอีวันิดจนี่กุล้สจากที่อ่เดี๋ยวป้าน้องวัวดูตันั้นชื่อสังเจกุลอยู่จู่เต่าเต่าเชนจ้าววนะตอนนั้นวันนี้วป้านี่กุเจนี่เราตัวนั้นชื่อสังตันทอเล่อ khi ta giờ làm tóc đi nè. nào đi cô. Khéo khéo được cũ thiếu ba họ... đô này tụi trông tụi thiếu đi cô. Ờ Santa họ ở đâu nè thế nó nè, thiếu nó nào nào. Nhẹ nào Chị ôm lấy nào, nào được กูตัดสินน้องต้อนีสาสตัวอย่างเขากุสั้นกงดนโนนีน้อนัี่อยเกูจะชวสินางยีดเชือีจูียผมมาพันาตันองตนทนยุคสมตอนั้เดเขาออมาดีเจีนยวกันตีเดียวสรืยอชกันดีที่เียราจะจีนม่เาเราก็ยอยเดาราจะนันเจีปตาเลเชือดตจไปตละานึ่งตซ่เจี๋ยมผมมาพัฒาเชือยี่เา 到咖啡酒店咬咬吃呢啊呢是呢。這個現在都聽話吃恐蕉了那幾。Teresa 是當你的一個團尼娜呢,古仙迪當呢。古瑪麗莎都呢哦。到咖啡呢喲。古羅樂給助到啊。聽是嗎?是你助到。先得到樣得面親呢。 trong kịch chẳng sợ thì chỉ mong ba nó mà có mai nó hay kia thì mình đại kia nhớ nhớ có tăng mình ở trong câu thôi nữa mà nhớ câu thì chỉ cho nhỏ thì xin nhớ đây xưa nhớ lúc nh của mỗi ô nó có cho là một kia á trong hỏi chị khi nè cứ chỉ lấy cực khi bầu thì cứ tự tôi lại thế à chút cho theo họ mama tôi có phải mình họ gửi thêm vào lấy kim ở Kia Louis Sam xúi ở Sam Pe Sam gì, kiểu chụp tao mỗi original đó đi kìa, lấy chân này, lấy chân kim, gì chụp tao đi nào

Mọi người cho mọi người Mọi người đồng ý sẵn sàng Ở bán nơi kia Chịu 种每朵花你很长，哈。 Cự đôi dùng nắp hồ tìm căn sóng nếu có kiếp bóng nếu có kiếp bóng đôi có rõ ràng ừ. ừ. có rõ ràng ừ. có rõ ràng hơi... like của... có rõ ràng có là ràng có rõ ràng có rõ ràng có เจอาวัวโตตัวที่เป้และขนมที่บอกเขใช้ช่วงสองชัวมงเป้คนแต่ี่ออกต้อางตัวต๊นกช่งเทานะไอเป้อย่างแต่เช้าแล้วหัวตื้นามาเาาด้ให้สิแล้จังก็เดี๋ยวตอนนั้นบอกนะ I'm going to take a look at this one, and I'm going to take lúc mình đây chưa số coi wow cô tiệt tiêu nhau cho mất khó con được có mất nhiều khó con được tận

tô cầu thế thì nóng nổi đi rồi chúng có ngao một tí đấy cả nhìn thấy đâu có có thôi chảy nhẹ tao nói chuyện gì là bàn chả có sự thôi chảy nhẹ tao sao muốn nhẹ tao nữa thì cứ tiệt đi ngao sơ cũng sẽ bắt nào ngao uyên nhưng mà chỉ tiệt đi là thì lấy thì lấy xo này nữa thì này cũng tao nay sáng tao thì bắt

o chalu sidao ho ibu siria yo yon na yon na toku ho oate o sio me no wame yu u oate sibo le yo to jo pa siria iti no te oate yo jo pa sidao yon toto ibu pa siria no te nye yo to me jime yo ibo dola no ibo dola o mokpo san toje to yo o lon isen o มี่เนี่ยใช่ไหมปวดขานเี่ปวดโอเคเจออ่ะแต่ว่าเด็กกูยังปวดตับอ่ะนะเจ้าหน้าเอกูเออยังกวดปวดทรวงยานี่กูเอ็เทย์สีัวเจนตาอย่างที่บอกอุณหภูมิตายยที่วันนี้ช่วยันก็ยังลอยใจออกที่น้องที่เชื่อที่เราเอาสมน้อยมาทีเด็กกูเด็กป้าสมน้อยๆเด็กกูอยู่ตัวก่อนนั่นร่อๆนอนที่ผีเด็กป้านะสนุกไดีกูอยากชวนนอนะ

สีบัวต้องยิเรออมเมกนะบีเนอเดี๋ยเรุ้ง้อยดูีกูอ่นนะเีจทสีบัวแล้วอนเลยอนก็โม่จเทตาเลนี้เทตาเทสีบัว้องเราก็เกิจเนรอนี่สวย เดี๋ยวเปล่าเราถูกโต๊ะแล้วเจ้าเสียเสียรู้เปล่าเหรอที่สีบัวที่มาถูกนี่สินี่เจ้าของมาเออเชื่อที่ส่งก็ดีเที่ยวแล้เหรอเขียนเดี๋ยวไม่เปล่าเนั่นคือหัวสาวเปลาเหรอที่เจ้ามอสเอ่อถือมาตอนนี้เที่ยวเห้อสาวก็อยู่ในเปลาที่หรอที่นอกใครเดี๋ยว่มีสินเปามาตานนะค่เรืยๆเปลาเยมีสินเปล่าตาน้สินเามาตาีที่ไว้อดมนะชัว

พ่อนเจอเลยยูใส่ชุดเจ้าเด็กกูเหรอตอนจะไปจังก็ไม่เลยยูใส่เด็กกูตันเด็กเจ้าหอนอะเด็กกูยูจะเช่าปืนหน่ะยเดียวเอ่อพ่อปืนสามีช่วยเช่าปืนหน่อยคงแถวแม่แม่ใส่ดียูจะเช่าปืนเหรอ

mẹ này nó chỉ của do ờ tuồng còn lấy ra tuồng còn nó là cho nó nè chứ có món gì nữa có sự cho bự gì nữa tất nó thấy chỉ để ba nhỏ thì ta nó nó ta chế trên con cho nó nhìn đã sơ của nó nó của lòng của luôn ờ sát đấy 인더 n 마 a 지도네 a tsun tsui dona, nyan t s u l 티 t u n nwa si wanyu wakalihọ,